มา
อืม
แค่ผิดประเภท
เออทำไมนะทำไงอ่ะ แล้วทำไง
แค่ผิดประเภท
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ฮะ
ไม่เอาอยากขาวไงครีมเขาดี
เดี๋ยวนี้เขาต้องกินใช่ไหม
นะเอางั้นสาธิตในการใช้หน่อยเลย ทำไง
ได้โอเค ลาลาเพลงฟังมา ไม่ได้ไปอ่าไม่ได้ไปไปฟ้าสองวันต้องไปสองรอบ
ฮะ
<laughs>
<laughs> อ่างั้นใส่เลย
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ใช่
เอ๊ะอะอะไรอ่ะครีมอะไรเนี่ย Clear Skin Shower Cream ผสมอะโวคาโด ใช่ไหม
สวัสดีทุกคนนะครับนี่วันนี้ผมมี เขาเรียก ผลิตภัณฑ์นะครับอ่าเป็น สบู่เฮ้ยไม่ใช่สบู่ดิครีมอาบน้ำนะครับผมอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของผมเองนะครับที่เพิ่งทำมาใหม่อันนี้
บูเหลว
ผมไปเอาจากโรงงานครับพอดีโรงงานยังจะทำไม่เสร็จนะผมก็รีบไปเอาก็เลยจะมาอาบน้ำที่บ้านครับก็อยากใช้ดูก่อนนะครับ พอดีว่าผมต้องทดลองก่อนให้หลังจากที่ทุกคนได้เผื่อเผื่อมันมีอะไรผิดปกติไงครับเนาะผมจะได้โดนก่อนเลยครับ ผมแพ้มาขึ้นมาอย่างเงี้ยผมจะได้แพ้ก่อนทุกคน เพราะว่าผมทำผมก็ต้องอ่าต้องทดลองก่อนนะครับผมอันนี้เป็น Clear Skin นะครับ Shower Cream ก็คือเป็นอ่าครีมอาบน้ำนะครับผิวกระจ่างใสสูตรอ่าน้ำนมอะโวคาโดครับแล้วก็มีขมิ้นชันแล้วก็นมสดนะครับผมมีสามอย่างที่ผสมกันนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้นะครับตอนนี้ก็โรงงานก็จะเสร็จแล้วนี่ไม่ใช่ <laughs> โรงงานเสร็จแล้วนะครับผู้ผิดหมายถึงว่าตอนนี้กำลังผลิตนะครับอยู่ในขั้นตอนที่จะกำลังจะจัดส่งนะครับผมใครที่สนใจแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับผมอ่า เดี๋ยวในในตามที่ผมบอกในเฟซเนาะว่าในสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับผมอ่าก็ปริมาณก็สามร้อยมิลลิลิตรนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้อาบนะครับเป็น <coughs> อ่า
ตัวทดลอง
ผลิตภัณฑ์ตัวทดลองนะครับไม่ใช่ตัวทดลองตัวจริงแต่ว่าผมเอามาก่อนนะครับผมฮะ
เอามาทดลอง <laughs> เอามาอาบจริงๆเลยวันเนี้ย
เดี๋ยวนี้ผมจะจะเอามาอาบจริงครับกับพี่พิทักษ์นะครับผมเรายกปิดยังไงยังรู้กัน
อาบจริงนี่เปียกจริงเนอะ
ฮะ พอไหมนะ
นะหอมไหม
พอไอ้น่ากินนะมันเป็นกลิ่นคล้ายๆขนม
เฮ้ยกินไม่ได้
ฮะ
<laughs> กินไม่ได้
ลองกินไหม
เดี๋ยวฟันขาว
ฟันขาวมันมันมันต้องบรรลุจากข้างในมาข้างนอกครับผม
เอาเอาเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย เอาไม่หันไปทางนู้นน่ะ <laughs>
อ่าในส่วนของ <laughs> ในส่วนของอ่าเนื้อครีมนะครับจะเป็นอ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสีขาวแล้วก็แบบมีมุกด้วยนะครับเป็นสีขาวอย่างนี้ประมาณนี้นะครับเนื้อครีม นี่ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอาบให้ดูแต่ผมไม่มีที่จริงมันต้องมีอะไรนะเขาเรียกฟองน้ำเนาะมันจะได้ช่วยในเรื่องของฟองอันนี้ผมไม่มีผมใช้มือนี้นะครับ มันกินเหมือนลูกอมสักอย่างน่ากินนะ ไอ้นี่ส่วนไม่ได้กินข้าวเกิน อ่ามันต้องใช้หนักนักหน่อย
ตกลงเขาให้ล้างหน้าได้ไหม
ฮะ
ล้างหน้าได้ไหม
แล้วแต่ครับผม
จัดไปแล้ว
จริงๆถ้าถ้าหน้าหน้า ผมไม่รู้ว่าล้างหน้าได้เปล่าแต่ว่า ไม่ต้องล้างดีกว่า
เออไม่ได้บอก
ฮะ นะครับ แบบมันหอมมากครับหอมมาก
คือ ต้องบอกเลยครับน้ำโคตรเย็นเลยฮะ
อ่าใช้ดู อันนี้ผมใช้จริงนะครับผมไม่ได้แบบขายอย่างเดียวนะครับ
พี่ตั๊กนี่ใช้นิดเดียวก็คงจะทั่วตัวแล้วครับ
ครับผมตัวผมเล็กฮะแต่ผมมีอย่างหนึ่งนะที่ต้องใช้เยอะหน่อยฮะ
ฮะ คนคนนี้
หอมฮะหอม หอมมาก
หอมเลยครับ
หอม เปิดว่าเจ็บแขนฮะยกมากเลยนะ
ไปทำอะไรมาจิบแขน
อ๋อใช้ครั้งนี้ฮะไม่บ้ายกของ
อันนี้เป็นการรีวิวแบบบ้านๆบ้านๆจริงๆครับ
ผมไม่มีไอตัวเขาเรียกว่าอะไร โอ้หอมดี ยังไม่ได้สระผมไม่สระดีกว่า
เดี๋ยวผมจะลองล้างหน้าดูนะครับว่า คือลองแล้วแล้วรอบนึง แต่นี่เอาจริงฮะ
ล้างหน้าได้เดี๋ยว
ก็มันมันทำมาเพื่อผิวอ่ะมันต้องล้างได้ครับ เนี่ยนะครับ
แต่มันอาจจะไม่ตรงจุดไง
ฮะ
ล้างได้แต่ไม่ตรงจุด
ทำไมไม่ห้าม
ฮะ
ทำไมไม่ห้าม
ไม่ห้ามหรอก
ลองดูฮะลองดูฮะแต่ว่ามันนิ่มนะฮะมันนิ่มมันครีมเนื้อครีมมันนิ่มมากครับ
อ่าตอนอัดเสร็จอะเพราะว่าตัวนี้ผมว่ามัน มันมีในส่วนของความชุ่มชื้นนิดนึงนะครับมันอาจจะแล้วเราอาจจะมาอาจจะมีความรู้สึกว่าลื่นๆนิดนึงนะครับเพราะเพราะมันความชุ่มเยอะแต่ถ้าเช็ดตัวติดก็แห้งครับผม
ครับ
ส่วนประกอบอือหือ ส่วนประกอบนี่ภาษาอังกฤษหมดเลยครับ
อ่าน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 โชว์อ่านโชว์
ฮะ
อ่านโชว์เลย
อ่านโชว์พอก็ไม่ต้องอ่าน ล้างได้เหรอพี่
เฮ้ยเจ๋งเฮ้ยมันมันนิ่มมากเลยอ่ะแบบมันมันทำให้เฮ้ยจริงจริงจริง
เหรอ
มันมันมันนิ่มมากเลยอ่ะ เออ เบาๆก็ได้มั้ง <laughs> คือที่ผมเบาไม่ใช่เลยครับเพราะว่าผมอยากสัมผัสกับเนื้อครีมให้มันแบบว่าเน้นๆนะครับผม
ไม่ จริงๆอ่ะอ่า <coughs> ผมก็ไม่แนะนำนะว่า
ให้ล้างหน้า
ให้ล้างหน้านะครับอาบอาบดีกว่า
แต่แต่นี่คือคือทดลอง
ใช่
ทดลองล้างเฉยครับ
ไม่หน้าหน้ามันได้หน้าเรามันหนาอยู่แล้วหน้าหน้าหนาไงครับมัน
จะบ้าเหรอ
อะไรมันไอ้พวกแค่เนี้ยมันสู้ว่ามันไม่กระเทือนผิวหรอก <laughs>
ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูไม่ได้ดูหน้าน้องนันหรอกครับ
ดูเลย
ดูอย่างอื่นฮะดูที่เนื้อครีมฮะ
อ๋อ
นะมันนิ่มนะ นิ่มนิ่มเลย นะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Clear Skin Shower Cream นะครับผม นะฮะผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่ นำเสนอไปนะครับก็รีวิวจริงนะครับใช้จริงนะฮะแต่แต่เราจะบอกว่าดีหรือไม่ดีเราพูดตรงนี้มากไม่ได้คุณต้องลองใช้ดูครับ
ใช่ ครับผม
แต่ตอนนี้หนาวครับ
พูดมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะติด
เดี๋ยวโดนเหมือนคนอื่นเขาอีกครับ
เอ๊ะพูดดีๆพูดดีๆอ่าไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้มันทุกอย่างมันผ่านขั้นตอนการผลิตที่ถูกต้องนะครับผมผมสั่งมีอย.มีเลขอะไรจบเลยนะครับผม
อย
ไม่ต้องห่วงนะครับผม ทุกอย่างมันถูกต้องครับผมใช้ได้ครับใช้ได้
น้ำ เย็น
คือถ้าอาบน้ำเงี้ยผมว่าประสาทใจก่อนนะพี่
โดดเลยได้ไหม
ฮะ โดนได้จะล้างด้วย
อ่ะ
โดดเสียก็พี่
ฝากสินค้าหน่อยไปอาบเสร็จแล้ว
โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของผมนะครับเป็นครีมอาบน้ำนะครับอ่า Clear Skin อ่า shower shower อะไร shower ครีมครีม shower cream นะครับ นะครับก็หน้าตารูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมขนาด สามร้อย แอล นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับใครที่สนใจนะครับผมตอนนี้ก็ล็อตแรกผมสั่งมาไม่เยอะนะครับผมแค่ อยากเอามาทดลองก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง
สามหมื่นขวด
นะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันขวดนะครับ เสร็จแล้วเรียกสั่งมาหนึ่งพันขวดนะครับแต่ถ้าถ้าสนใจเดี๋ยวผมสั่งเพิ่มให้นะครับผม เรียกนะครับยังไงนี้แต่นี่เสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยฝากด้วยนะครับเคลียร์ ที่อาบน้ำนะครับยังไงก็อย่าลืมใช้กันนะครับ
ซูมมาหน่อยซูมมาหน่อย ซูมมาหน่อยซูมมาหน่อย
เดี๋ยวดูมานี่ชัดพอไหมครับ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณครับ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ฝากด้วยจ้าฝากด้วยจ้า